นะบอกว่าอย่าฟ้องลุงเลยลุงแก่แล้ว <laughs> นะ ลุงแก่แล้วนะครับก็ นะวันนี้นะฮะเรื่องที่2ช่วงที่2เนี่ยผมจะพูดกันถึงเรื่องหนี้คนแก่เขาบอกว่าเผยข้อมูลเครดิตบูโรพบหนี้เสียในกลุ่มผู้สูงอายุพุ่งเกือบ 70% คือเกิดอะไรขึ้นนะสสช.นะคือสำนักงานอะไรสักอย่างเศรษฐกิจอะไรสักอย่างนะสสช.ตัวย่อมาจากอะไรไม่รู้นะเปิดข้อมูล NPL ไทยน่าห่วงพบหนี้เสีย 4.4 4.3 ล้านบัญชี 44% ในฐานข้อมูลของเครดิตบูโรผงะหนี้เสียเพิ่มขึ้นนะในกลุ่มผู้สูงอายุ นะกลุ่มที่เกษียณอายุไปแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ 70% นะ 67.6% ผลมาจากความสามารถในการชำระหนี้ลดลงแล้วก็แบกรายจ่ายแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปช่วยเหลือลูกหลานไปค้ำประกันหนี้ให้นะก็โดนไปด้วยนะครับปัญหาหนี้ครัวเรือนนะถือเป็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งของเศรษฐกิจไทยนะครับในช่วงโควิดเนี่ยเศรษฐกิจมันก็หดตัวลงทำให้สัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อผลิตภัณฑ์ GDP เนี่ยนะครับพุ่งไปสูงสุดอยู่ที่ 90.8% ในไตรมาสแรกของปี 64 แล้วก็ค่อยๆลดลงมาตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ 88% นะครับโดยในส่วนของหนี้ครัวเรือนที่เกิดขึ้นมีหนี้บางส่วนที่ถูกจัดลำดับเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือเรียกว่า NPL เนี่ยนะครับเนื่องจากมีการค้างชำระมากกว่า3เดือนนะสสช.คือสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติบอกว่าตัวเลขนะมีการขยายตัวของหนี้ NPL ในฐานข้อมูลของเครดิตบูโรนะครับในไตรมาส 2 ปี 65 พบว่านะครับ NPL มีทั้งหมด 1.1 ล้านล้านบาท โดยลูกหนี้ที่เป็น NPL จากโควิดนะเพิ่มขึ้นโดยมีจำนวนที่เป็นหนี้เสีย 4.3 ล้านบัญชีคิดเป็น 44.4% ของ NPL ทั้งระบบคิดเป็นมูลค่าสูงถึง 4 แสนล้านโดยจำนวนบัญชีเพิ่มขึ้น 59.1% จากไตรมาสก่อนส่วนมูลค่า NPL เพิ่มขึ้น 79.5% โอ้โหพุ่งกระฉูดทั้งนี้นะครับถ้าเขาจำแนกตามกลุ่มอายุพบว่ากลุ่มลูกหนี้ที่มีหนี้เพิ่มขึ้น คือกลุ่มที่มีอายุตั้งแต่ 41 ปีขึ้นไปจนถึง 60 ปีขึ้นไปหรืออยู่ในวัยเกษียณอยู่ในวัยเกษียณแล้วแต่ยังมีหนี้สินที่ต้องจ่ายอยู่แต่ไม่สามารถชำระหนี้ได้จนถูกจัดเป็นกลุ่ม NPL เพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนแก่แล้วยังมีหนี้นะก็นั่นแหละคนแก่เนี่ยนะครับอายุเยอะๆแล้วยังมีหนี้อยู่เนี่ยน่ากลัวมากเดี๋ยวจะมีมาดูกันว่ามันจะแบ่งกลุ่ม นะเป็น3กลุ่มนะแต่อันดับกลุ่มแรกมันไม่น่าจะแก่ป่าวะ41ถึง50นะ มีหนี้เสียประมาณ 300,000 กว่าล้าน นะอันนี้ยังไม่ถือว่าแก่หรอกผมยังอยู่ในกลุ่มนี้อยู่นะ41ถึง50นะมีหนี้เสียประมาณ 337,000 ล้านขยายตัว 15.1% นะครับกลุ่มอายุ51ถึง59มีหนี้เสีย 2.35 แสนล้านขยายตัว 2.9% กลุ่มอายุ 60 ปีขึ้นไปที่เรียกว่าเกษียณแล้วยังมีหนี้เสียรวม 1.54 แสนล้านขยายตัวพุ่งขึ้น 67.6% โอ้โหนี่น่ากลัวมากพุ่งขึ้นเยอะมากนะคนที่มีอายุเกิน 60 คุณดนุชานะฮะเลขาสสช.บอกว่าการเพิ่มขึ้นของหนี้ NPL ในกลุ่มที่มีอายุคนสูงอายุนะสะท้อนถึงปัญหาทางการเงิน และความสามารถในการชำระหนี้ของผู้สูงอายุที่มีรายได้ลดลงในช่วงสถานการณ์โควิดค่าครองชีพก็สูงจนทำให้ไม่สามารถชำระหนี้ได้รวมทั้งอาจมีภาระมากขึ้นในการช่วยเหลือบุตรหลานทางด้านการเงินในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ลดลงส่งผลให้ NPL ในกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นหรือพูดง่ายคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายตังก็ไม่ค่อยจะมีแล้วเก็บเหลือเงินเก็บลูกหลานมึงยังมายืมเงินไปอีกทำให้กูผ่อนบัตรเครดิตไม่ได้นะโอ้แย่เลยคนแก่ซึ่งมาตรการช่วยเหลือประชาชนต้องคำนึงถึงข้อมูลส่วนนี้ด้วยปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าแม้สถานการณ์โควิดจะดีขึ้นแล้วนะฮะแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับลูกหนี้ในช่วง2ปีที่ผ่านมายังต่อเนื่องนะปัญหามันยังมีต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันและส่งผลต่อกลุ่มเปราะบางอย่างผู้สูงอายุที่มีรายได้ลดลงพูดง่ายกลุ่มอายุหลังเกษียณอ่ะก็จบข่าวที่2นะเป็นอะไรที่น่ากลัวนะฮะ อายุเยอะแล้วยังมีหนี้กันอยู่นะ